ได้เวลาของโลกนิทาน สะพานสายรุ้งทอดยาว จากดวงดาวสู่ตัวเจ้า จากตัวเจ้าสู่ดวงดาว ขอเชิญเด็กๆพบ แล้วก็ฟังนิทานจากคุณครูทรายได้เลยนะคะ
เด็กมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในช่วงนิทานพาเพลินสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยวันชื่นคืนสุข นิทานของคุณครูจะเกี่ยวกับเรื่องกลางวันและกลางคืน เด็กๆไปดูนะคะ ว่านิทานมีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
เรื่อง กลางวันกลางคืน เรื่องโดยวนิดา ธนพฤทธิพดี ภาพโดย พรเนตร อร่ามมงคลวิชัย กลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้นสารพัดรอบกาย คนสัตว์สิ่งของมองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมายหลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียวกับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยมา ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เรียงสา เมื่อถึงเวลามานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอน ห่มผ้าไว้จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังนิทานเรื่องกลางวันกลางคืน ถ้าพูดถึงกลางวันเด็กๆจะนึกถึงดวงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์จะส่องแสงสว่างให้เราทำกิจกรรมในกลางวัน และถ้าพูดถึงกลางคืน เด็กๆนึกถึงดวงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดวงจันทร์ ซึ่งจะอยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังกันแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ